รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เพื่อนสำหรับพวกคุณคืออะไร หลายต่อหลายคนก็มีความคิดเห็นกับคำว่าเพื่อนแตกต่างกันไปมากมาย บางคนมีเพื่อนไว้แก้เหงา บางคนมีเพื่อนไว้หาประโยชน์ให้กับตนเอง แต่สำหรับฉันเอง ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถหาคำพูดอะไรที่มันดูดีสำหรับเพื่อนของฉันได้ เพราะสำหรับฉันแล้ว ถ้าพูดถึงเพื่อนฉันก็นึกออกแค่ขวัญ หญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าขวัญ ขวัญเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะเงียบและเรียบร้อยมาก ขวัญเป็นเพื่อนคนเดียวของฉัน ฉันกับขวัญถ้าเรามีใครคนใดคนหนึ่งมีปัญหา อีกคนก็จะคอยช่วยเหลือและหาทางแก้ไขปัญหาให้อีกคนเสมอ เวลาที่ฉันคิดว่าไม่เหลือใคร ฉันก็ยังมีขวัญเสมอ และในทุกที่ที่มีขวัญก็จะมีฉันอยู่ที่นั่นด้วย และในทุกเวลาที่มีฉันก็จะมีขวัญด้วยเช่นกัน สำหรับฉันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉันเลย ฉันเองไม่เคยคิดมาก่อนว่าพวกเราจะมาเป็นเพื่อนกันได้ เพราะนิสัยที่ต่างกันสุดขั้ว ฉันก็ไม่ใช่คนเลวอะไรหรอกนะ ฉันก็แค่เที่ยวกลางคืนอยู่บ่อยๆ กินเหล้าบ้าง สูบบุหรี่บ้าง แต่พวกเราก็เป็นเพื่อนกันมาได้ ฉันให้คำสัญญากับขวัญว่าฉันจะเลิกเที่ยวกลางคืน เลิกกินเหล้า เลิกอะไรอะไรที่มันไม่ดี ฉันคิดเสมอว่าขวัญกับฉัน พวกเราจะมีกันตลอดไป คบกันตลอดไป
Get sexy, girl, get sexy. Yeah, uh, yeah. I heard it's your birthday. Grab a drink if you're thirsty. I can see that you need an O G that can do you the best in the worst way. Pop it like a go-go. Drop it like a
แต่คนเราสิ่งที่ปรารถนาก็ไม่ได้สุขสม สมหวังไปทุกเรื่อง เมื่อวันนั้นมาถึงวันที่เราแยกห่างกัน มันคงเป็นเพราะฉันเองที่ผิดนัด ผิดเวลา ผิดคำพูดกับเธอ วันนั้นฉันจำอะไรไม่ได้เลย จำไม่ได้แม้กระทั่งว่าฉันกับขวัญเรานัดกันจะไปเที่ยวกันด้วยต่างจังหวัด ฉันไม่รู้ว่าขวัญรอนานเท่าไหร่ แต่หลังจากนั้นขวัญก็ไม่คุยกับฉัน
จะโกรธเลยนะเนี่ย
ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
วันนึงขณะฉันอยู่กับเพื่อน พอฉันเห็นขวัญบอกได้เลยว่าฉันจุกมาก เห็นแล้วฉันพูดอะไรไม่ออก บอกอะไรไม่ถูก ทุกอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันไม่มีเค้าเดิมของขวัญอยู่เลย ขวัญคนเดิมที่ฉันรู้จักมันหายไปไหน ฉันงงและสับสนไปหมด จากที่เคยเรียบร้อย
ผ่านคืนวันที่เหมือน
จากที่เคยไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข
ดังความฝันเพราะ
ฉันเองไม่เคยคิดว่าขวัญจะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้
ฉันมีเธอ คำบอกรักที่ฟังอยู่ทุกวันฉันเลยไม่เพื่อใจ ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย นับประสาอะไรกับหัวใจ ฉันเธอตอนนี้ที่เปลี่ยนจากฉันไป ฉันกำลังจะเสียเธอใช่ไหม ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไปและตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง ได้แค่เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้งคำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว และยังคงได้ยินแค่เพียงเสียงที่เธอนั้นรำลา ที่แห่งเดิมที่ยังคงคุ้นตาแต่ไม่รู้จะเดินไปทางไหน
เฮ้ยมึงแย่แล้ว
อะไรเหรอ
ขวัญน่ะมันไปกินเหล้าเว้ยแล้วมันมั่วผู้ชายมาก
เฮ้ยมันไปกับใครอยู่ที่ไหน
กูก็ไม่รู้ค่ะมันไปกับผู้ชายทั้งหมดเลยมึงไปดูมันดิ
แล้วมันอยู่ไหนตอนเนี้ย
มันอยู่ที่ร้านเหล้าปะปะปะ
ไปรีบพาเราไปเถอะ
ตอนนี้ เปลี่ยนจากฉันไป
พอได้ยินเพื่อนบอกว่าขวัญไปร้านเหล้า ฉันก็เริ่มคิดหนัก ฉันควรจะไปหรือเปล่า ขวัญยังต้องการฉันไหม หรือว่าฉันควรแค่แอบมองและเป็นห่วงเธอก็พอ ยิ่งคิดฉันก็ยิ่งทิ้งขวัญไม่ได้ ฉันจึงตัดสินใจที่จะไปแอบมองเธอไกลๆก็ยังดี
ทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้ง คำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว
ภาพที่ฉันเห็น คือขวัญนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนผู้ชาย ที่ขวัญเองก็อาจไม่รู้จัก ฉันอยากที่จะเข้าไปห้าม ไม่ให้ขวัญนั่งอยู่ตรงนั้น แต่ฉันก็ทำไม่ได้
Can forever. Weekend has come, I see you again. Monday to Friday, I wait for the time with you and all my love. I lay in your arms, I kissing your lips. Be no more away from you, so that is the time I'm working on me. Forgot all the lonely nights with T V, I think that will be never my future, I swear. Now what we need, I come back again forever.
ฉันได้ยินว่าขวัญจะฆ่าตัวตาย ฉันตกใจมาก ฉันรีบลุกขึ้นไปหาขวัญอย่างไม่คิดชีวิต และระหว่างนั้นเพื่อนก็บอกกับบอกว่าขวัญจะฆ่าตัวตายเพราะโดนข่มขืน
จากวันนั้น ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่เรา ได้จากกัน เหตุผลใดๆไม่ใช่เรื่องใหญ่ วันนี้ ได้มองตา ตาดวงเดิมคู่นั้นอบอุ่นเหลือเกิน เธอกับฉัน ความทรงจำมากมาย ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเรา ไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหม แค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้น ฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ
หลังจากเหตุการณ์ที่ขวัญคิดจะฆ่าตัวตายผ่านไป ฉันถึงได้รู้แล้วว่าความจริงเรื่องทั้งหมดมันคือแผนของขวัญ ที่ต้องการจะสอนฉัน ให้ฉันเลิกจากอบายมุขต่างๆ จริงๆแล้วขวัญไม่เคยโกรธฉันเลย เพียงแต่เธอต้องการให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ถึงแม้สิ่งที่ขวัญทำลงไป มันอาจจะไม่ดีบ้าง ในเรื่องที่เธอสร้างเรื่องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข แต่ฉันก็ต้องขอบคุณสำหรับความห่วงใยของเพื่อนจากเธอ แล้วเพื่อนคุณล่ะเป็นอย่างไร
เพื่อนคือหนทางสู่ความสำเร็จครับ
เพื่อนคือธนาคารค่ะ
เพื่อนคือคนที่แบ่งเบาภาระครับ
เพื่อนคือคนที่คอยอยู่เคียงข้างเราค่ะ
เพื่อนคือร้านสะดวกซื้อ
เพื่อนคือนาฬิกาปลุกค่ะ
เพื่อนคือธนาคารครับ
ค่ะ เพื่อนคือคนที่คอยช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนหรือในด้านการใช้ชีวิตค่ะ
คนที่อยู่ข้างเราตลอดเวลา
เพื่อน เพื่อนคือคนที่คอยเช็ดน้ำตาให้เราค่ะ
ค่ะ เพื่อนนะคะก็คือคนที่มีไว้ให้เราปรึกษาในยามทุกข์หรือสุขหรืออะไรทุกอย่างเลยค่ะ
คือตัวแทนคำว่าตลอดไปครับ
ท่ามกลางเวลาต้องอยู่คนเดียว ไม่เลี้ยวมองใครแต่ใจฉัน อยากมีสักคนที่อยู่ปะปน ร่วมกับฉันคือเธอในวันนั้น บอกกับเธอก่อนครั้งเราเจอกันบ่อยจังทุกครั้งเรารอข่าวเธอ